ฝุ่น ไวรัส หุ้นตก
วิกฤตหรือโอกาส วันนี้มีคำตอบแน่นอนครับ ตั้งแต่ต้นปีนะฮะเริ่มจาก PM 2.5 นะครับ ต่อด้วยโควิดนะฮะ 19 นะครับผม และตอนนี้นะฮะเริ่มเป็นสถานการณ์ที่ระดับโลกแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้หลายๆอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปนะฮะ ดอกเบี้ยก็ลงนะครับ น้ำมันก็ลงนะฮะ หุ้นก็ลงนะครับ
มีแต่ลงเนาะ
โอ้โหลงทุกอย่างเลยนะฮะ
ใช่ครับ
และตอนนี้ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับ หลายๆ บริษัทหลายๆ องค์กรก็เริ่ม lay off คนด้วย
โอ้อันนี้น่ากลัวนะเนี่ย
เพื่อทำให้องค์กรอยู่ได้นะครับ ล่าสุดเนี่ย HSBC เนี่ยแบงก์ระดับโลกเนี่ยก็ปลดคนไปพอสมควรนะฮะ
โอ้ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนจริงๆครับ แล้วล่าสุดมาเช้าผมไปดู LTF RMF ที่ถือไว้นะฮะ ตอนนี้ลงไปกว่า 20%แล้วฮะหนึ่ง
โอ้ก็คือตอนนี้พอร์ตเกี่ยวกับหุ้นกองทุนต่างๆของมีผัดติดลบ
อ่า ติดลบแล้วนะครับผมก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยช่วงนี้แบบอะไรอะไรก็แย่หมดเลย
ครับ
มันเป็นช่วงที่แบบวิกฤตมากๆเลยฮะ
อ่า
ในมุมมองหนึ่งหนึ่งคิดว่ามันวิกฤตไหมฮะช่วงนี้
มุมมองหนึ่งนะครับถ้าส่วนตัวเลยอ่ะหนึ่งมองว่าความจริงมันก็มีวิกฤตนิดนึงนะแต่ในวิกฤตมันยังมีโอกาส
ครับ อืม อ๋อเหรอฮะ
เป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์
มันยังไงฮะโอกาสอะไรฮะ
ต้องบอกก่อนว่าของหนึ่งเวลาจะลงทุนอ่ะหนึ่งจะมีเป้าหมายในการลงทุนอยู่แล้ว
ครับ อ๋อดีเลย
ซึ่งเป้าหมายในการลงทุนของหนึ่งอาจจะเป็นระยะกลางถึงยาวแต่ต้องบอกก่อนเป้าหมายในการลงทุนเนี่ยจะแยกด้วยกัน3เป้าหมายครับ
อืม มีอะไรบ้างเอ่ย
มีสั้นกลางยาวอ่า
อ๋อต้องแบ่งเป็นสั้นกลางยาว
ใช่ครับถ้าเกิดเป็นสั้นเนี่ยหลายๆคนก็คือจะเป็นเน้นกำไรแบบรายวันรายสัปดาห์หรือรายเดือน
คือเก็งกำไรว่างั้นเถอะ
ใช่ถ้าอันเนี้ยอาจจะมองว่าเป็นวิกฤตได้เหมือนกันก็อาจจะสุ่มเสี่ยง
อ่า ครับผม
นิดนึงแต่ถ้าเกิดมองระยะกลางถึงระยะยาวครับเช่น1ปีถึง2ปีขึ้นไปหรือตามวัฏจักร5-7ปีในการถือยาวๆนะครับ
ครับ ฮะ
หนึ่งมองว่าตรงเนี้ยมันคือโอกาสเพราะเราก็จะได้เขาเรียกช้อนเนี่ยแหละที่เขาบอกว่าช้อนหุ้นในราคาที่ถูกลงหรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยหนึ่งก็เลยมองว่าสำหรับตัวหนึ่งอะครับพอหนึ่งตั้งเป้าหมายไว้ชัดเจนแล้วหนึ่งแค่ย้อนกลับมาดูเป้าหมายอ๋อของหนึ่งอ่ะยังเป็นโอกาสได้อยู่ครับผม
อ่า ครับ ช้อนเนี่ยช้อนบางคนจะหักแล้วฮะตอนนี้
โอ้
ทัพพีจะหักแล้วฮะ
ซึ่งตรงนี้มันก็จะโยงเข้าไปในอีกด้านหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการจัดสรร asset allocation ด้วย
อ่าดูดีเชียวมันเป็นยังไงฮะ asset allocation ตรงเนี้ย
ตรงนี้ใช่ครับผม หนึ่งสำหรับหนึ่งนะครับก็คือทุกคนอ่ะหนึ่งว่าเราจะต้องแบ่งเขาเรียกการกระจายการลงทุน
อืม
รวมทั้งเราก็จะมีเกี่ยวกับเขาเรียก balance ชีวิตของตัวเองอยู่แล้วจะเป็นวงกลมแบบนี้ที่กำลังขึ้นอยู่
อ่า อ๋อ
ซึ่งคนเราก็จะมี
คือแบ่งเป็นส่วนๆอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คนเราก็จะมีอย่างแรกเลยรายจ่าย
อืม
แล้วก็จะมีเรื่องของเงินฉุกเฉิน
อ๋อเงินฉุกเฉิน
อ่า
emergency cash อ่า
ใช่ครับแล้วก็จะมีเรื่องของเงินออม saving
โอเคครับผม
รวมทั้งสุดท้ายแล้วคนเราก็ต้องลงทุน investment
อืม
ก็แล้วแต่เปอร์เซ็นต์ของแต่ละคนที่ตั้งกันไว้
ซึ่งในพายเนี่ยมันก็จะมีหลายๆส่วนที่เราต้องแบ่งให้มันถูกต้อง
ใช่ครับปกติก็ควรจะเป็นรายจ่ายสัก 50%
อืม
แล้วก็เงินฉุกเฉินเนี่ยก็คือประมาณสัก 10-20% แต่ว่าเงินฉุกเฉินเนี่ยก็คือ
ครับผม
ควรเก็บอย่างน้อย3-6เดือน
โอ้
แต่ถ้าในยุคนี้
เป็นไงฮะ
อาจจะต้อง6-12เดือนแล้วแต่ตามช่วงสถานการณ์
คือช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่เราต้องแบบว่าคุมเข้มรัดกุมกันหน่อย
อ่า ใช่ครับ
คราวนี้ปัญหาไม่มีว่าครับหนึ่งคือทุกคนก็อยากจะทำแบบนี้แหละแต่ปัญหาคือว่าเฮ้ย
อ่า
เดือนยังเดือนชนเดือนเลยอะตอนเนี้ย
บางทีรายจ่าย120%
<laughs> คือรายได้100นะรายจ่ายล่อไป120นะฮะใช้อะไรกันขนาดนั้นนะฮะทำยังไงอะ
ใช่ครับ อันเนี้ยถือว่าถ้าตรงเนี้ยเราอาจจะมองว่าเป็นวิกฤตเนาะ
ใช่
แต่ถ้าเรามองในแง่ดีอะครับ
ครับ
วิกฤตครั้งเนี้ยมันยังเตือนเรา
อืม
เราก็จะได้มีเวลารู้ตัวหรือปรับตัวแก้ไขทันก็จะได้มาลองดูข้อผิดพลาดว่าแต่ก่อนเนี้ยที่เราแบบทำไมรายจ่ายมันเยอะกว่ารายรับอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม ครับ
เราก็เอาวิกฤตตรงเนี้ยแหละครับมาเป็นบทเรียนเป็นข้อสะท้อนแล้วก็มาปรับปรุงแผนการเงินของตัวเองแบบใหม่
อื
เพื่อในอนาคตจะได้เวลาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยจะได้ไม่ซ้ำรอยเพราะต้องบอกตรงๆว่าเราไม่มีทางรู้ว่าในอนาคตจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกไหม
ม อ่า อืม
หรือจะรุนแรงกว่านี้ขึ้นอีกหรือเปล่าเราก็ไม่มีอะไรบอกได้เพราะอย่างเซตล่าสุด
ครับ
พี่พัดเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
เป็นไงฮะในวีคที่ผ่านมาน่าตื่นเต้นเลยนะฮะ
โอ้ ผมนี่
เรียกว่า
ใจสลาย เหมือนกัน
circuit breaker ไป2รอบนะฮะผมก็คือ เมื่อตลาดเนี่ยต่ำกว่า 10%เนี่ยก็ต้องหยุดพัก
อื ม
ถูกไหม
เป็นประวัติศาสตร์ของไทยนะ
เป็นประวัติศาสตร์ที่2วันติดเลยนะฮะ
ใช่
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงเมื่อไหร่และอีก trick หนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะเพราะว่า ไอ้ส่วนนี้มันเป็นส่วนที่เราควบคุมไม่ได้เนาะตลาดหุ้นอะไรเงี้ยมันผันผวนตอนนี้มัน
ครับ
panic มาก
อ่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราเนี่ย โฟกัสกับสิ่งหนึ่งได้จะดีมากคือเรื่องงานเรื่องอาชีพของเราหรือว่าเรื่องธุรกิจเรานะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ในการทำมาหากินหรือว่าสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมากับธุรกิจของเรา
อืมก็คือ
มันจะทำให้เราไม่เครียด
เป็นโอกาสด้วยเนาะที่เราจะได้มากลับมาดูงานของตัวเองหรือกลับมาดูสิ่งแวดล้อมต่างๆว่าเราจะพัฒนาหรือต่อยอดกับณเหตุการณ์ปัจจุบันบ้านเมืองแบบเนี้ยได้ยังไงเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เพราะยังไงเราจะเห็นว่าในทุกวิกฤตอะ สุดท้ายพอวิกฤตผ่านพ้นไปอะ
อืม
เรามักจะเจอคนที่สามารถแบบประสบความสำเร็จ
โอ้พลิกขึ้นมาเลยนะ
เฉิดฉายเป็นดาวจรัส
ใช่
ท้องฟ้าก็มีครับ
แล้วก็บอกได้เลยว่าในจังหวะการลงทุนในตลาดหุ้นหรือว่ากองทุนเนี่ยในช่วงนี้คือเป็นช่วงที่น่าศึกษามากๆ ถ้าใครยังไม่เคยลองลงทุนนะผมแนะนำนะเอาเงิน5,000
อ่า
บาท
ครับ
ลงไปใน ลงทุนเลยนะไม่ต้องลงทุนในกองทุนนะลงทุนในหุ้นเลย
อ่า
แล้ว 5,000 บาทเนี่ยคุณจะได้แบบผมเชื่อว่าในการที่คุณได้ทดลองลงทุนเองอ่ะคุณจะได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยนอนไม่หลับว่ะหุ้นมันลงหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วคุณจะรู้ว่าคุณ
อ่า
มาทางนี้เป็นทางที่ถูกต้องหรือเปล่าเคยได้ยินไหมว่าแบบว่าคือไม้เนี้ยต้องลงสุด
อ่า
คือพอลงสุดปุ๊บเนี่ยเวลามันกลับมาเงี้ยดีขึ้นมาเงี้ย นั่นแหละมันเป็นโอกาสที่สามารถพลิกชีวิตได้เลย
นั่นคือ เรียนรู้ในช่วงวิกฤตแต่เรียนรู้แบบที่มีความเขาเรียกปลอดภัย
ใช่ ความเข้าใจด้วยนะ
ก็คือแยกเงินออกมาแล้วก็มาศึกษาณตรงนี้ได้
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
เหมือนกันลองผิดลองถูกไปด้วยแต่เป็นการลองผิดที่ไม่กระทบกับชีวิตเรามากนะ
ถูกต้อง ถูกต้องนะฮะแล้วถ้าคุณมีความมั่นใจและคุณมีความรู้ที่มากพอนะฮะ มันเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวเลยในการลงทุนในหุ้นนะฮะ
สุดท้ายคุณอาจจะเป็นดาวที่เฉิดฉาย
คุณอาจจะเป็นเศรษฐีแล้วก็ได้นะฮะหลังจากพ้นวิกฤตนี้ไป
ได้เลยครับ
นะฮะ
สุดท้ายครับ Finnancial ครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือคุณหมอหรือทุกๆคนที่ทำงานอยู่ในช่วงนี้นะครับผมว่าเราจะผ่านวิกฤตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ไวรัสโคโรนาหรือว่าหุ้นตกค้าขายไม่ดีอะไรต่างๆครับในวิกฤตมีโอกาสเพียงขอแค่สู้ต่อไปและไม่ยอมแพ้ครับแล้วทุกคนจะฟินมีความสุขไปกับ
ครับ ครับผม
Finnancial ครับผม
นะครับสวัสดีครับ